สวัสดีสื่อนะครับไม่ยอมพักผ่อนกันเลยนะเห็นทั้งวันทั้งคืนเลยกลางคืนก็เห็น นะ แล้วตอนตอนนั่งอยู่เนี่ยดูโทรทัศน์ในสภาถ่ายทอดป่ะ ดูแล้วก็ลงมาก็ไม่ต้องถามนายกมากอ่ะเพราะพูดไปแล้วเข้าใจป่ะ เออ จะได้ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะ ไม่เหนื่อยแล้วไม่เคยเหนื่อยอยู่แล้ว นายกอยากจะพูดอะไรถูกผ่านสื่อก็พูดไปทุกครั้งอะนะยืนยันไปหลายครั้งแล้วนะเมื่อคืนกับการประชุมรัฐสภา ผมก็จำเป็นต้องนำพาประเทศต่อไปให้ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ในทุกเรื่องนะโดยเฉพาะช่วงเวลานี้นะครับทุกอย่างก็เป็นไปตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญ นะครับ ปัญหาการเมืองที่เกิดในครั้งนี้ก็คงไม่ใช่ผมหรือรัฐบาลแต่ฝ่ายเดียวนะครับทุกคนต้องร่วมมือกันหันหน้ามาเจรจาพูดคุยกัน ในฐานะที่เป็นคนไทยด้วยกันนะครับอย่างประนีประนอม อย่างสันติวิธีนะครับจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดเพราะนี่คือประเทศไทย แล้วทุกคนก็คือคนไทยผมไม่ได้เกลียดชังใครทั้งสิ้นไม่ว่าจะใครว่าร้ายอะไรผมก็ตามผมก็ฟังได้นะครับผมก็ต้องอดทนเพราะเป็นนายกรัฐมนตรีไงใช่ไหม คงโมโหอะไรมากไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นนายกรัฐมนตรีไงนายกรัฐมนตรีก็ต้องอดทน ต้องไม่โมโหไม่โกรธง่ายพูดจาให้ไพเราะ นะวันนี้ผมก็เพราะกว่าหลายๆคนที่ได้ยินมาในขณะนี้นะ อืมทางออกมันมีอยู่แล้วล่ะนะก็ขอให้ เจอทางออกที่ว่านั้นนะครับไม่มีปัญหาใดที่เราแก้ไม่ได้นะก็ขอให้เชื่อมั่นและมั่นใจว่าเราจะต้องช่วยกันเลือกหนทางที่ดีที่สุดให้กับประเทศของเรา ไม่ใช่ผมคนเดียวนะทุกคนจะต้องร่วมมือกันนะครับ ว่าการประชุมสองวันก็ต้องขอบคุณท่านประธานรัฐสภาแล้วก็สมาชิกรัฐสภาทั้งหลายนะครับที่มีการพูดจามีการอภิปรายหารือกันโดยสงบเรียบร้อยแม้จะมีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นบ้าง นะครับอย่างเช่นไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในสภาประเทศไทยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ประชาชนทุกคนจะได้พิจารณากันแล้วกันนะครับความเหมาะสมอะไรอย่างไรนะครับ ประเทศไทยสภาประเทศไทยไม่ควรจะเหมือนต่างประเทศเขาทำนะหลายอย่างมันก็เป็นพฤติกรรมที่ต่างประเทศมีอยู่แล้ว เรื่องที่ผมสรุปได้จากการประชุมสองวันนะครับก็มีหลายอย่างที่ ที่ผมเห็นด้วยนะครับ เรื่องที่สำคัญก็คือผมสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ประกาศไปแล้วนะรัฐบาล การแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นหน้าที่ของรัฐสภานะครับเมื่อเรา เอ่อเห็นชอบให้มีการแก้ไขตรงนี้แต่หลายอย่างมันต้องผ่านหลายกระบวนการนะนะรัฐสภาก็ต้องทำตามรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน ไปด้วยเพราะยังมีผลบังคับใช้อยู่จนกว่าจะมีรัฐธรรมนูญใหม่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นอยู่ดีๆจะไปตั้งกติกาใหม่กฎกติกาใหม่ทันทีนะตามเวลาเท่าโน้นเท่านี้ตามต้องการมันเป็นไปไม่ได้ เพราะเรายังอยู่ด้วยกฎหมายรัฐธรรมนูญนะครับซึ่งเป็นกฎหมายหลักของประเทศ ผมเห็นด้วยในเรื่องการสนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูญส่วนที่ว่าจะให้เลือกให้สวเลือกนายกหรือไม่เลือกนายกผมแล้วแต่นะผมไม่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 ได้ให้ความสำคัญตรงนี้ นะถ้าจะไม่ไม่ให้ไม่เลือกผมก็ได้นะผมไม่ได้ขัดข้องอะไร นะ ก็เป็นเรื่องของหารือกันในรัฐสภานะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเห็นด้วยกับการเสนอตั้งคณะกรรมการขึ้นตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อศึกษาหาทางออกจากแนวทางที่เสนอในรัฐธรรมนูญไม่ผิดจุดในรัฐสภานะครับ ก็ผมก็ได้หารือในที่ประชุมของคอรอมอแล้วก็ น่าจะทางสภาเป็นผู้ตั้งขึ้นมาจากหลายฝ่ายด้วยกันนะทั้งในส่วนของรัฐสภาทั้งสสทั้งสว ทั้งกลุ่มต่างๆกลุ่มเห็นด้วยกลุ่มไม่เห็นด้วยกลุ่มชุมนุมกลุ่มอะไรต่างๆก็ขอให้หารือกันโดยสงบแล้วกัน หาข้อยุติออกมาให้ได้นะครับ ในลักษณะที่เป็นต้องดูในทั้งบริบทของการเมืองของประเทศไทยของเรานะครับประกอบด้วยหลายส่วนหลายฝ่ายทุกคนกำลังหารือกันอยู่ตรงนี้ว่าจะได้ข้อสรุปเช่นไรมาจากไหนบ้างอะไร การที่กรรมการนี้จะถูกครอบงำหรือไม่ผมว่ามันพูดอย่างนี้มันไม่ได้และต้องให้เกียรติ สภานะเป็นความเห็นของสภาเป็นความเห็นของท่านสสผู้ทรงเกียรติเสนอขึ้นมาสวก็เสนอขึ้นมา ต่างคนต่างต้องเคารพซึ่งกันและกันถ้าเราตั้งธงไว้เนี่ยมันก็มันก็ไม่ชอบกันหมดอะไม่เชื่อใจกันหมดอะ ก็ลองเชื่อใจกันสักครั้งเลยครับนะ ถ้าเราไม่เชื่อใจเลยมันก็มันก็ทำอะไรไม่ได้หมดอะนะ เรื่อง ท่าทีต่างประเทศเรื่อง เอ็น จี โอ ผมไม่ไปเกี่ยวข้องของแต่ละประเทศนะนะ ไม่ขอแสดงความคิดเห็นเป็นกิจการของแต่ละประเทศนั่นเองเขาก็มีกฎหมายของเขามีของเขา ของเราก็ต้องดูนะครับว่า กิจกรรมใดอะไรต่างที่มันมีปัญหาก็ต้องพูดคุยหารือนะว่าจะต้องไม่มีนัยยะแอบแฝงตามวัตถุประสงค์แต่ละกลุ่มที่มันต่างกันออกไปมันจะส่งผลเสียหายของประเทศนะครับ